ปล่อยนั่นคือเป็น ปัจจัยที่ลูกศิษย์ ที่เคยทำบุญมา อาจารย์โอก็
ใครที่เคยร่วมทำบุญมา
ถือว่าทุกคนสามารถสาธุได้หมดเอ็มไลฟ์สดไปเลย ไลฟ์สดยัง จับด้วยกันเลย ฮะ ไปเรื่อยๆนะจับตัวตอน
นะ
แบบตอนไหนร่วง
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสักกาเรนะตัมพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าขอบูชา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทวดาครอบจักรวาลณมณฑลสถาน ทั้งสามแดนโลกธาตุณกาลบัดนี้ข้าพเจ้า จะทำทานด้วยกัน ถวายชีวิตแด่พ่อปลาแม่ปลาพ่อปลาหมอแม่ปลาหมอ พ่อปลาไหลแม่ปลาไหลพ่อปลาดุกแม่ปลาดุกพ่อปลาช่อนแม่ปลาช่อนพ่อเต่าแม่เต่าพ่อกบแม่กบนี้ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยชีวิตด้วยทานบารมีนี้ ขอให้กลายเป็นกุศลบุญขอให้กุศลบุญนี้ในการไถ่ชีวิตในครั้งนี้ขอให้กลายเป็นกุศลบุญแผ่ไปถึงคุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทวดาครอบจักรวาลทั้งสามแดนโลกธาตุทั้งครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูโมกอขอและกอกาครูอักขระของไทยทุกตัวตนและจิตวิญญาณทุกๆดวงที่กำลังตกระกำลำบากขอให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นและขอให้แผ่ไปถึงศิษยานุศิษย์ทุกๆท่าน ที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อ เทวาลัยมหาเวทเทพนิมิตและตัวอาจารย์โอเองต่อครูบาอาจารย์ทุกๆท่านขอให้รับอานิสงส์นี้เช่นกันและขอด้วยการปลดปล่อยชีวิตในครั้งนี้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยคำว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีกาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มาต่อจับต่อกันสิ
จับต่อกันนะครับร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกันนะครับผม นี่นะครับไปแล้วไปแล้วครับปลาช่อนไปแล้ว
ปลาไหลปลาไหล
นะครับผม
ปลาไหลแม่ปลาไหล39ตัวนะครับผม
39ตัวนะครับอาจารย์มาปล่อยปลาไหลด้วยนะครับวันนี้
พ่อปลาไหลแม่ปลาไหล
ไปแล้วนะครับปลาไหล
พ่อปลาหมอแม่ปลาหมอ
พ่อปลาหมอแม่ปลาหมอนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
39ตัวเหมือนกัน
39ตัวเหมือนกันนะครับอย่างละ39ตัวนะครับ
พ่อปลาดุกแม่ปลาดุก
พ่อปลาดุกแม่ปลาดุก
39ตัวขอให้เส้นหนาบัวสักหายออกไปให้ไกลพ้นเถิด
อนุโมทนาสาธุกันนะครับ พ่อเต่าแม่เต่านะครับ
พ่อเต่าแม่เต่านะครับผมไปนะครับพ่อเต่าแม่เต่าขอให้มีชีวิตยืนยาวนะพ่อเต่าแม่เต่าเด้อ
ไปแล้ว
อันนี้พ่อกบแม่กบนะครับผม
พ่อกบแม่กบครับ 9 ตัวครับ
ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ไปไกลขออย่าได้มีหมู่มารอะไรมาค้ำกายเด้อ
ไปแล้วนะครับ
ไป
ไปแล้ว รอดบวกผมมานี่นะครับผมกบมาบอกว่าสาธุครับอาจารย์
ไปหมดแล้ว ด้วยเด้อสาธุสาธุ
ครับผมนี่นะครับอาจารย์โอก็วันนี้นะครับหยุดทำกิจ1วันนะครับผมทุกท่าน ก็อาจารย์โอก็ได้มา ปล่อยปลานะครับปล่อยปลาปล่อยปลาดุกปล่อยปลาไหลนะครับ ครับผม เอาป่องเมื่อคืนก่อน ป่องเมื่อคืนนะครับ ฝากถุงด้วยนะป้า นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้อาจารย์โอหยุดทำกิจ1วันนะครับ ก็มาปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาไหล
ไปของมันเอง
ตัวถุงไปทิ้งให้เขาด้วย นี่นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับผมนี่นะครับอาจารย์โอนะครับวันนี้ก็หยุดทำกิจ
สาธุนะครับขอให้ท่านเองรวยๆนะครับทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลทุกประการขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงดังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ปลดปล่อยไปเมื่อกี้นะครับเราทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลด้วยกุศลบุญนี้ทุกท่านพร้อมกัลยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็พร้อมตัวข้าพเจ้าเองครอบครัวของข้าพเจ้าและศิษย์นุศิษย์ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลทุกประการทุกท่านเถิด
สาธุนะครับยะสำเร็จนะครับผมเฮงดังปังรวยนะครับ ปัจจัยนะครับก็ที่ทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญกันมานะครับอาจารย์โอก็นำปัจจัยส่วนนี้นะครับ มาปล่อยชีวิต ปลานะครับปล่อยชีวิตสัตว์นะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ใครที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม นะครับวันนี้ตอนนี้ท่านอาจารย์โอก็อยู่ที่ตลาดนะครับบางบ่อมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระกันอีกนะครับ อาจารย์โอจะไปซื้อของนะครับผมเพื่อเข้าสำนักนะครับตรงนี้ ก็ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์โอทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมบุญกันมานะครับผม ก็นำมานะครับ มาซื้อปลาไถ่ชีวิตให้กับสัตว์นะครับวันนี้นะครับก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับผม โอเคนะครับทุกๆท่านนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอาจารย์โอจะเดินทางต่อนะครับสวัสดีนะครับ